สวัสดีครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆชม
เราใส่ตะกร้าครับใส่ตะกร้า
ถอยรถมาใหม่ ทุกคน แล้วก็เราก็ ช่วยกันใส่ตะกร้า ครับ ต้องรอง ไม่รองไม่ได้นะ เดี๋ยวเวลาน้ำแข็งหรือ น้ำเนื้อหมูเนื้ออะไรมันหยดน้ำไอ้พวกปลาทะเลเนี่ยตัวดีเลยทุกคน น้ำเค็ม แล้วเวลาไปโดนเครื่อง เครื่องนี่ขาวเลยนะมันกัด ทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีรอง บางคนเขา เจาะ เจาะท่อลง ลงข้างๆเครื่องไม่ให้มันโดนทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาวิธีรองให้มัน อย่าให้น้ำมันหยดลงหาเครื่องได้ทุกท่าน นี่วิธี เป็นงาน ประกอบอาชีพของมอเตอร์ไซค์รับจ้างทุกคน กว่าจะได้เงินเข้ามา ทุกคน นะครับผมเนาะ ไหนจะต้องไปผ่อนรถเข้ามาอีกส่งงวดอีก นี่เหมือนเช่นคันนี้อ่ะราคาเกือบ เกือบแสนทุกคน ส่งงวดหมดอ่ะ ก็ ถ้าเรา ฟรีดาวน์ท่าน ส่งเดือนก็ไม่ต่ำกว่าสองสามพัน ฟรีดาวน์ นะครับ ถ้าเราเอาผ่อนไปเพราะฉะนั้นเราต้องไปผ่อน ไหวไม่ไหวก็ว่ากันไป ช่วยกันยัด ยัดยัดถ้าไม่ได้ทรงมันอะ เวลาเลี้ยวมันก็จะติดแฮนด์ด้วยนะ ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง ทำให้มันได้ที่ของมัน เข้าล็อกเวลาเราเลี้ยวมันจะไม่โดน เก็บ แต่ถ้าวินตะกร้าทุกคนบางทีมันก็มี มีราคามากกว่าวินธรรมดา ธรรมดาเขากระโดดขึ้นเลยจากพวกวิน มอไซค์อย่าง ตลาดฝั่งโขง ต้องใส่ตะกร้า เพราะหมู่บ้าน มันห่างจากตลาดเขาออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อผักซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาต้องใช้ รถวิน เพราะมันทุกได้เยอะ ถ้าไม่มีเจ้าของมา ทุกคน ไม่มีเจ้าของมาเขาก็ อ่าเขาโทรมา ส่งไลน์มาซื้อของ ตามร้านค้าร้านขายของนี่ เราก็ ไปส่งเขาถึงบ้าน บางคนเขาฉลาดไม่ต้องออกมา สมมติว่าเขามีเงิน สองสามร้อยเงี้ย นะครับผม หรืออาจจะ ห้าร้อยบาท ครับ นี่แหละปัญหา คนที่เขามีเงิน น้อย เขาก็ต้อง ให้มอเตอร์ไซค์ไปส่ง คน ส่ง ค่ารถก็สี่ห้าสิบบาท ก็ยังดีกว่า มาเองถ้ามาเองเขาก็ หมดค่ารถไป ไปกลับก็เกือบร้อยแล้ว เพื่อนๆ คนที่กำลังช่วยยัดตะกร้าเนี่ย คนนี้เขา ต้องเป็นงานอาชีพหลักของเขาเลยคือมอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างเดียว เขาไม่มีอาชีพอื่น แต่เขาประกอบอาชีพนี้มานานแล้ว รถเขานี่ก็ เขาจะซื้อรถอยู่ประมาณ ตอนนี้เขามีรถเขาวิ่งอยู่สองคันด้วยกัน เขาต้องใช้สองคัน คนนี้ก็เหมือนกันใช้คนละสองคันนะ เพราะคันเดียวบางทียางรั่วหรือ รถเสียเขาต้องไป ไปฝากร้านให้เขาซ่อมให้ คนที่เดินอยู่เนี่ย นะทุกคน เขาจะเอาไปซ่อมอีกคันหนึ่ง และอีกคันหนึ่งเขาก็ต้องเอามาวิ่งมันเป็นอาชีพหลักของเขา ถ้าเขาใช้คันเดียว เขาจะต้องมาเสียเวลาลูกค้าเขาก็เยอะเนี่ยคนนี้ เขาวิ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า วันหนึ่งหนึ่ง วันหนึ่งนี่ชัวร์ๆเลยวันละพัน บางคนก็ได้วันละพันห้า ถึงสองพันก็มีนะช่วงจังหวะเพราะเขามี เอฟ ซี เอฟ ซี เขาเยอะ เนาะที่เขาเขาจะพ่วงไปนะทุกคน เขาพ่วง อย่างเช่น ถนน เส้นนี้เขาจะต้องใช้ กี่ร้านเขาจะรู้เลยเขาจะ มีอยู่กี่ร้าน ที่เขาจะต้องไปส่ง ร้านละห้าสิบสี่สิบ ร้อยหนึ่งสองร้อยก็มีทุกคนเที่ยวหนึ่งบางทีอ่ะถ้าช่วงเปิดเทอมเขาจะวิ่งอยู่ประมาณ เที่ยวละสามสี่ร้อย ทุกคน คนที่ช่วยอยู่สองสามคนนี้เขาจะมีรายได้ดีมากทุกคนเป็นงานอาชีพของเขา แต่ละคนต้องใช้รถสองคัน รถยนต์รถเก๋งบ้าน ที่เขาจะต้องผ่อนเขาจะได้เพราะมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ทุกคน คนที่ยืนอยู่เมื่อกี้เขาเป็นพ่อตาลอกตาเขาเอาเงินมาจาก มอเตอร์ไซค์รับจ้าง นะครับ ไม่รู้จะไปทำอะไรงานก่อสร้างเดี๋ยวก็ฝนตก ฟ้าร้องออกทำไม่ได้ แบบนี้เขาทำได้ทุกวันทุกคน เขาจะต้องมาเสียค่าวินให้กับ พวกเรานี่แหละเราก็จะเสียค่าที่จอดรถให้กับเจ้าของตลาดอีกที ทุกท่าน นี่แหละปัญหา ชีวิตของ คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างทุกท่านผมก็อยากจะเล่าสู่กันฟัง นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะมาวิ่งได้นะครับผม อย่างใครที่จะเข้ามาวิ่ง ใหม่ กับวินของเรา เราก็จะเก็บเขาเดือนแรก หนึ่งพันห้าร้อย ทุกคน และเดือนต่อไปเราก็จะเก็บเขาแค่ คนละพันต่อเดือน นี่คือมอเตอร์ไซค์รับจ้างทุกคน ต้องเสียค่าที่เพราะผมต้อง จ่ายค่าตลาดให้เขาตรงนี้เดือนหนึ่ง สี่พันห้าร้อย ยังไม่รวมค่าไฟ ตอนนี้ก็มี อยู่ประมาณ ประมาณ เจ็ดแปดพัน ทั้งผมด้วย ทุกท่าน ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนงดอนเมืองชาแนลด้วยทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กับวินมอไซค์รับจ้างด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ